สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนทุกคน สวัสดีลูกบ้านทุกท่านนะผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม The Crew สอง กับผมเทพเจ้าเรซซิ่งแห่งวงการเกมเมืองไทยอีกครั้งนะผมเป็นไงพูดได้ไม่อายปากแล้วในวันนี้เรา อืม เราไม่ได้มาเล่นเจ้า จี ที อาร์ สามสิบสี่ คันนี้นะผม เพราะว่าหน้าปกคลิปก็บอกอยู่นะวันนี้เราจะมาตะลุยสนามฝุ่นด้วยรถ rally สุดน่ารักนะผมที่ผมไปเจอมาพร้อมกับลายสติกเกอร์ งงอะดิ งงอะดิ รถ rally เปื้อนฝุ่นอะไรจะมาน่ารัก เดี๋ยวพาไปดู นี่นะผมมันไง น่ารักไหมเออมันชื่อว่าอะไรทาคาเชนโกไอฮันเตอร์แล้วไม่รู้ว่าเรียกผิดเรียกถูกเรียกผิดขออภัยด้วยนะครับผมเป็นรถ rally สุดเฟี้ยวเดี๋ยวพาเอาไปดูข้างนอกดีกว่า ในนี้แม่งหมุนไม่ได้ นี่ครับผมเป็นไงเครื่อง วี แปด กับลาย Hello Kitty ลายนี้ผมไม่ได้แต่งเองนะผมไปโหลดมา แล้วก็เออมีไอติมที่หมุนแบบคอยกวนประสาทอยู่ข้างบนนะครับเฮ้ยนี่ไง ด้านหลังก็อ่าเป็นไง มีเดี๋ยวครูสองแล้วก็ Hello Kitty ดูน่ารักเลยนะ คนแต่งเขาเข้าใจคิดดีนะ ที่จริงผมซื้อคันนี้มาผมกะว่าจะทำเป็นลายมิกกี้เมาส์นะ ผมก็เลยไปเลื่อนๆหาดูเพราะว่าเจอแบบลายที่ถูกใจ มาเจอลาย Hello Kitty ก่อนก็เลยจัดมาเลย ดู ดู โดนัท ไปหาที่เล่นกันดีกว่า ก่อนที่จะหัวร้อนกับ เอ็น พี ซี ในเมือง เอาอันนี้ก็ได้ เอาเป็นอันที่เรา เอาเป็นอันที่เราเคยเล่นแล้วกันนะผม เราจะได้แบบ พอช่ำๆสนามหน่อย มันจะได้ไม่เสียหน้าในตาแรกนะครับ เสียหน้า จะเสียหน้าทำไมวะ เอาแล้วครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ ดับเบิลยู อาร์ ซี สองพันยี่สิบสี่ นะผมตอนนี้ตัวตึงของรายการนี้ก็คือ เออมันชื่อรถอะไรนะ คาทาเชนโกไอฮันเตอร์นะผมกับลาย Hello Kitty สุดบ้องแบลลายนี้นะผม เราจะมาดูกันว่า วันนี้เขาจะคว้าแชมป์ในสนามนี้ ไปได้หรือเปล่าผมจะเบียดตูดทำไมวะ อย่าเบียดตูดผมครับ อย่าเบียด อย่าเบียดตูด อย่าเบียดตูดผมครับ อย่าเบียดตูดผม ขอร้องรถยิ่งมาครับ ผมอยากว่าผมอยากจะบอกผมเล่นสนามนี้มาสองสามรอบแล้ว แล้วผมก็ชนตรงนี้ทุกรอบเลยไม่พ้นสักที เฮ้ยหลบดิ รถคันนี้ยังมีเกียร์น้อยอยู่ มันมีแค่สี่เกียร์เองนะ เฮ้ยหน้า โอ้โห หน้าน้องเลอะหมดเลย หลบเลยครับ ขอทางหน่อย เราแบบขออนุญาตเวียนหัวและเร้าใจ ไปในเวลาเดียวกันนะผม ขออนุญาตเวียนหัวและเร้าใจไปในเวลาเดียวกัน เป็นไง ได้อารมณ์ไหมเราจะไม่แซงแล้วนะ เพื่อเพื่อเพื่อได้อารมณ์ rally เราจะพยายามประคองคันเร่ง รอเข้าไปสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่อยแซงหมายดูว่าผมคันหน้าพยายามบังเลนไว้แต่เราก็พยายามจะแซงแล้วน้อง Hello Kitty พยายามจะแซงแต่ไม่แซงไม่ขึ้น มันแซงไม่ขึ้นเราเป็นไง นึกว่าดูผ่านสายตานักขับแบบของจริง เฮ้ย มองไม่เห็นนะหัว เครื่องเครื่องแม่งบังหมดเลยมองไม่เห็นอะไรเลยแล้วจังหวะนี้แซงโฟกัสขึ้นมานะผม ข้างหน้าเป็นอะไรอีโวเหรอใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจ ไม่แจ้ในได้แต่เรากำลังจะแซงขึ้นไป รถนอกกระแสกำลังจะแซงขึ้นไป ไอติมจะไอติม ไอติมจ้า ขอไปก่อนนะครับ เพราะถ้าเกิดพลาดมาเราอาจจะล่วง ล่วงอยู่ที่โหลได้ขอขอขอนำไปนิดนึงก่อน ไอติมจ้าไอติม ไอติม ตื่นเต้นกันหน่อยตื่นเต้นกันหน่อย ตื่นเต้นกันหน่อย นี่ความเร็วอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วผมจังหวะนี้ถ้าเกิดเราหลุดลงไปเรารับประกันได้เลยว่าคุณได้กลับไปหาพ่อแก้วแม่แก้วอย่างแน่นอน โอ้ท่านยมพบาลแน่ๆเฮ้ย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 มันขับยากจังวะ รถ rally แม่งขับยากที่หาแม่งยากกว่ารถ drift อีกนะ ผมเล่นรถ drift ผมยังไม่รู้สึกว่ามันยากขนาดนี้เลย วู้ มา <laughs> กูเกลียดอันนี้ เฮ้ยมันมองไม่เห็น รถ rally นี่ก็สนุกดีนะแต่ว่ามาถึงช่วงหลังๆนะช่วงแรกๆแบบ ผมซื้อมาเล่นครั้งแรกผมแทบเขวี้ยงจอยทิ้งอ่ะ มันจะเลี้ยวยากไปไหนมันจะลื่นไปไหนถนนมันจะลื่นไปไหนไม่เข้าใจ ควรจะ ปรับ balance ปรับ สมดุลตัวเองได้ น่ารักจังเลยทุกคนเนี่ยดูกี่ทีก็แบบรู้สึก สดชื่น ถึงเส้นชัยแล้ว ตื่นตื่นตื่น เดี๋ยวเราล้างรถสักครู่นะผมนี่คือวิธีล้างรถ เป็นไงใหม่กิฟเป็นไงใหม่กิฟอยากได้ใหม่กว่านี้ไหมยังยังเหลือรอยอยู่ไหมเห็นรอยเห็นรอยด้านข้างไหม เราล้างใหม่ อันนะยังยังเหมือนเดิมไม่ได้ละต้องใส่ไม่ได้ละช่างมันแล้วกันเอาล้างนี้เลยแล้วกันนะ <laughs> ไปไม่ได้เหรอ โอเคไม่ไปก็ไม่ไป เราไปหาด่านอื่นก็ได้ อืม จริงรถพวกนี้ก็เท่เหมือนกันนะฟอร์ดอะฟอร์ดเท่นะฟอร์ด rally เนี่ยข้างๆผมเนี่ยเห็นไหมอย่างเฟี้ยวเลย เฮ้ยอย่างสวยดอกนี้เนี่ยฟอร์ดเห็นไหมฟอร์ดฟอร์ดข้างๆมัน เนี่ยดูดูเท่ดีนะใช่ป่าววะ หรือว่าไอไอไอยี่ห้อสิงโตวะผมจำ ไม่ได้ละมินิเหรอ
Keep that bike moving. That's what a winner does.
เฮ้ยกวาง เดียลองไม่ไม่ใช่ เหมือนในมีมเหี้ยนั่นแหละที่เหมือนในมีมที่เพิ่งเพิ่งมีประเด็นกันไปไอไอเดียลิงกับเดียลองอะไรนั่น ก็นั่งทำความเข้าใจอยู่ตั้งนาน ไม่ได้มีคีย์บอร์ดอยู่ข้างๆตัว หมายถึงว่านี้มาชิวๆนะผมรู้เหมือนรถเราจะแรงเกินไปสำหรับเออ ประชาชีพวกนี้เขานะครับ เราจะต้องขยับไปเล่นแบบ ตึงๆกันหน่อยไหมน่าจะได้แบบได้มันกันหน่อย อันนี้เหมือนมากินลมชมวิวยังไงไม่รู้แต่ด่านนี้ผมเกลียดมากเลยนะ ดูดูโค้งใน minimap มาเนี่ย ดูโค้งมาดิ ดูโค้งมาดิ <laughs> ไม่จะเลี้ยวเอาอะไรเนี่ย ผมเกลียดรถ rally อี มันเลี้ยวไม่ค่อยรถคือรถมันไม่มีแรงอ่ะมัน มันมัน มันลำบาก ลำบากลำบน ไม่มีใครตามผมมาเลย เออรอบหน้าเราไประดับอืมปานกลางแล้วกันนะ จะได้แบบตึงๆมือกันหน่อย แต่จะว่างั้นก็ เออสติสติสติ สติเนี่ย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  เล่นรถ rally ไม่ต้องเงียบๆหน่อยต้องพูดได้น้อย สติชอบหลุดตลอดเลย แค่มองไอติมข้างบนหัวรถแม่งก็สติจะหลุดอยู่แล้วแม่งจะไม่รู้จะหมุนทำไม <laughs> ไม่รู้จะหมุนทำไม น่ารำคาญชิบหาย ชวนสติหลุดชิบหายเลย ขึ้นไปขึ้นไปฮืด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  โอ๊ยอ๋อท่ออยู่ข้างหน้านี่หว่าผมก็มองหาอยู่ว่าท่อมันออกอยู่ตรงไหน เฮ้ยบัดดี พี่เออเขาชื่ออะไรนะ เออที่อยู่ในทะเลทรายชอบโดนเสือชีต้าแดกบ่อยๆไอ้ตัวนั้นอ่ะผมจำชื่อเขาไม่ได้นะ เมื่อก่อนดูสารคดีบ่อยอยู่ อ๋อนั่นน่ะมีอีกตัว ชิวๆกันไปผมชิวๆกันไปวันนี้ถือว่าชิวๆกันไปสวยงาม ชิวๆกันไป โอ้โห โอ้โห โอ้โหจะเราไปไหนถึงแล้วโอ้โห ที่จริงผมมีเอ่ออีกลายหนึ่งมานำเสนอทุกคนด้วยนะเป็นลายที่เท่กว่านี้อีกสุดครับผม ลายที่ผมชอบที่สุด <laughs> เนทีนั่นเองตอนแรกก็จะทำไอติมวอลแต่มีลายนี้ก็เอาไปลายนี้ไปแล้วกันขี้เกียจทำใหม่มันใช้เวลานาน
Three, two,
เฮ้ยเท่ว่ะ
one.
ติมครับไอติมไอติมไหมครับ ไอติมไหมครับไอติมไอติมเฮ้ยจะเบียดผมผมเอาไอติมมาส่ง ชนตูดอีก คุณครับไอติมไหมครับเออไอติมไหมครับไอติม อันนี้คืออะไร ฟินเวียใช่ไหมเอ๊ะแลนแลนเซียใช่ไหม ราชาแห่งรถ rally เดี๋ยวรอบหน้าไปซื้อมาเล่นดีกว่า สุดยอดแห่งเทพเจ้าเทพเจ้าแห่งทำฝุ่น แลนเซีย เออ เนี่ยผมบอกแล้วว่ามันเป็นอย่างเงี้ยเฮ้ยกวางมูด ผมบอกแล้วมันเป็นอย่างเงี้ย first เออเออแล้วไอหมอนั่นมันฉีกออกไปทำไมผมบอกแล้ว first play สภาพมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย สภาพมันจะเละๆอย่างเงี้ยแหละ ต่อต่อต่อให้อันนี้จะเป็นรถเราจะโหดกว่าเขาก็เถอะแต่สภาพเราก็จะเละๆอย่างเงี้ยแหละ ขอตั้งสตินิดนึงนะผมขอพูดน้อยนิดนึงขอพูดน้อยนิดนึงนะผมเราจะตั้งสติเล่นกันนิดหน่อยนิดหน่อย ห่างจากที่หนึ่งอยู่สองวินิดๆถือว่า อืม เฮ้ยมึง มาสปอนอะไรข้างหน้า เฮ้ยอย่าแหกอย่าแหกอย่าแหกสวยสวยงามสวยงาม <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณที่บังให้ครับขอบคุณที่บังให้ผม ผมไปต่อแหละขอบคุณพี่ฟอร์ดครับเมื่อกี้ด้วยนะครับผม พี่ฟอร์ดแดงพี่ฟอร์ดแดงอยู่ข้างหน้าฟอร์ดอะเท่มากนะฟอร์ด rally อะดูดิดิรถแกโคตรเท่เลย เนี่ยเห็นไหม ล้อขาวอันนั้นขาวผมมีอยู่เหมือนกันแต่ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ นี่ดีกว่าแลนเซียเนี่ย น่าเล่นอยู่เหมือนกันนะ แต่ขอไปก่อนนะ ครับ
That's how my races ride.
เพราะว่ามันเอ่อ <laughs> สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วเดี๋ยวผมแซงคืนไม่ได้ ขอโทษนะครับพี่ๆ เออพอดีลูกค้ารออยู่ผมต้องรีบไปส่งไอติม ลุงไอติมหน่อย ลุง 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 ใส่หูฝาด ไปดีกว่าไม่น่าจะมีใครเรียกลุงบอกลุงไปก่อนดีกว่าต้องใส่ลุงหูฝาดเปิดเพลงเสียงดังด้วย เลยไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่ ทำไมมันขับยากจังวะ หรือเป็นที่รถว่ารถมันไม่ดีด้วย เข้าไปเออสวยเฮ้ยโอ้โหโค้งนี้สวยถ้าไม่ชนนะเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ยตัวอะไรวะเมื่อกี้นี้ ปูหรือว่าหมาป่า <laughs> ปูเชี่ยทำปูวิ่งอยู่ในป่าอย่างงี้ เห็นไหม มองยังไงเป็นปูอะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป ดูดูดวงข้างหลังก็ตามเป็นกระบวนเลย ตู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 นตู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 น ตูน ตูนเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแล้วผู้ชมไอ้ข้างหน้านั่นคืออะไรวะดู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 ใน minimap ให้ผมหน่อยดิเห็นไหมเห็นในจุดที่อยู่ข้างหน้าผมไหม เห็นในจุดที่อยู่ข้างหน้าผมไหมมันมันมันคืออะไรอ่ะ ไอจุดเทาๆอ่ะ มันไปอยู่ข้างหน้าได้ไงอ่ะผมอยู่ที่หนึ่งไม่ใช่เหรอ พังไปแล้วเกมเมื่อกี้เมื่อกี้ก่อนจะอัดเซิร์ฟก็พังไปทีนึงแล้วครับนึกว่าวันนี้จะไม่ได้อัดละเห็นมันปิดปรับปรุงเซิร์ฟ เฮ้ยหมี พี่หมี พี่หมีมีเรื่องมาเล่าให้ฟังวันนี้พี่หมีมีเรื่องมาเล่าให้ฟัง ถุยนั่นมันหมีเพื่อนผี แม่งไอ้ช่วงนี้ติดนอนหนังเยอะไปหน่อย ติดติดกลับไปดูไอ้คลิปโคตร spoil เก่าๆของแก <laughs> ติดมาไอ้อะไรวะไอ้บาทหลวงสเปนหาของแก <laughs> ได้ที่อะไรขับด้วยไอ้บาทหลวงสเปน หมี ไม่ใช่นี่หว่านะมันอะไรบีเวอร์ซอมบี้บีเวอร์อะไรอะ พี่หมีเพื่อนผี เออว่าแต่ข้างหน้านั่นคืออะไรคือ bug เหรอหรือว่าไง ทำไมผมตามแกไม่ทันเลยวะ แต่ผมน่าจะที่หนึ่งอะแหละไม่น่ามีอะไรผิดพลาด ตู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 ทูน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  ทูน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  โอ้แทบหยุดแทบเข็นรถเข้าโค้งถ้าจะเบรกขนาดนั้นก็เข็นรถเข้าโค้งเถอะลูก ถ้ากวางวุฒนี่มันคือวิ่งบ่อยแล้ววะ อยากให้ถ่ายรูปหรือว่าไง finish ถึงก็ที ปูนปูนปูน โอ้โหนี่เป็นเป็นการ combo ที่ผมเกลียดที่สุดเลย คือ สนามบินบวกความอึมครึมบวก first play แล้วก็เป็นการลงตัวทุกอย่างที่ผมเกลียดเลยของพวกเนี้ย แค่ปกติกูก็มองทางไม่เห็นอยู่แล้วอ่ะ เอาให้ตายกันไปข้างเลยยังมีหมอกลงอีก โอ้โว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 ้ใจเย็นลูกพ่อ ไปกันต่อ มองดีๆนะผมโปรดจ้องที่ถนนดีๆอย่าไปมองไอติมบนหัวรถไม่ ไม่งั้นคุณอาจจะตาลายได้เพราะฉะนั้น กรุณามองที่ มองที่ถนนดีๆเรา ที่มันทางเสี่ยงตายชัดๆมันจะเล่นแบบธรรมดาได้ยังไงวะ เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนิ้วพัน นิ้วพันหมดเลยแป๊บนึงแป๊บนึง ที่มาทางเสี่ยงตายชัดๆเราจะไปเล่นแบบธรรมดาได้ยังไง เราจะไปเล่นแบบธรรมดาได้ยังไง จะไปเล่นแบบธรรมดาได้ยังไงเราใช่ไหมใช่ไหมทำไมมองไม่เห็นถนนเลยวะ ใช่ไหมเราพยายามอย่ามองกลางจอนะผมมองมุมซ้ายไว้มองมุมซ้ายไว้เอามุมซ้ายเลาะเลาะเลาะขอบทาง เอามุมซ้ายเลาะขอบทางไว้ผมกำลังใช้มุมซ้ายตรงเหนือพวงมาลัยเลาะขอบทางอยู่นะผม กำลังมอง <laughs> มองเท่าที่มองได้เอาว่าแดดออกแล้วแดดออกแล้ว แดดส่องฟ้าเป็นสัญญาวันใหม่บอกเลยว่ามีใครทำอะไรผมได้จังหวะนี้แต่ผมมองเห็นทางได้อย่างชัดเจน แจ่มแจ้งแดงแจ๋แบบนี้ พวกกูเก่งจังวะขับมาสภาพนี้ได้ยังไงวะชมแม่งไม่เวียนหัวกันเหรอวะ พอละ เอ้ยอย่ามาแซงผมต่อให้ติดน็อตยังแซงไม่ได้เลย กระจอก เอาแล้วผมตามตูดมาได้ติดเข้าสู่ช่วงสิบสิบเปอร์เซ็นต์สุดท้ายนะผม มาดูว่าเราจะโดนแซงหรือเปล่า แล้วข้างหลังเหมือนจะไม่จี้เราแม่งแรงเกินไปว่ะ แล้วเข้าไปแบบ สวยๆดิฟโชว์ไปทีเป็นไงเป็นไง ฮันน่ะ เติมเติมเติม เฮ้ยมาชนของผมก็เด็นไปนู่นเลย ไอ้บ้าเอ้ย เราไปปิดคลิปกันด้วย replay ดีกว่าเอาเป็น replay ของ น้องคิตตี้แล้วกันนะหรือเอาน้องไอติมดิเอารวมๆกันไปแล้วกันนะผม โอเคครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะผมแล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะเพื่อจะได้มีคนมาดูคลิปนี้เพิ่มเยอะขึ้นอย่างนะ แล้วก็อย่าหมกแต่หน้าจอมากเกินไปนะผมออกไปหาชมนกชมไม้บริหารร่างกายแล้วก็จิตใจด้วยนะผม ไปครับไปแยกย้ายบ้านใครบ้านมัน